วันนี้เรามาทำข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มมัดโบราณเรียกข้าวต้มผัดนะคะ เราจะใช้ข้าวเหนียวนะคะ ผัด แล้วมาห่อกับ กล้วยกับ ถั่วดำนะคะ วันนี้จะใส่กลอยด้วยนะ โบราณเรียกข้าวต้มผัดนะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะเริ่มแรกที่ข้าวเหนียวนะ1กิโลกรัมข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ1กิโลกรัมเราล้างหลายๆน้ำนะคะ ล้างหลายๆน้ำแล้วเรากรองนะคะ เราแช่น้ำประมาณ10นาทีนะแล้วเรากรองให้สะเด็ดน้ำมานะคะ ให้สะเด็ดน้ำมานะคะ กะทิข้นๆนะคะจาก1กิโลกรัมเราคั้นให้ได้5ถ้วยนะคะ5ถ้วยตวงน้ำนะจาก1กิโลกรัมเราคั้นให้ได้5ถ้วยตวงน้ำนะคะ น้ำตาลทราย300กรัมนะคะ เกลือนะคะ เกลือ2ช้อนโต๊ะไม่ต้องพูนนะ แค่ธรรมดา2ช้อนโต๊ะนะ กล้วยน้ำว้า25ผลนะกล้วยค่อนข้างสุกนะคะกล้วยน้ำว้าสุกเกือบงอมนะคะอันนี้พี่ปานฝานมาแล้วเพื่อความรวดเร็วนะคะเราจะได้ทำกันทันใจนะ พี่ปานฝานมา3นะคะ1ลูกฝานมา3แจ่งนะ แล้ววันนี้พี่ปานจะใส่ ถั่วดำนะคะต้มสุกมาให้เรียบร้อยให้เม็ดบานเลยนะ ให้เม็ดบานเลยเราเวลาเราห่อข้าวต้มจะอร่อยมากนะคะ1ถ้วยนะ ถั่วดำนี่1ถ้วย วันนี้พี่ปานจะใส่กลอยด้วยนะกลอยนี่หาทานมันยากมากจะมีทานกลอยสดได้ฤดูเดียวฤดูนี้นะ หน้าฝนนี้นะคะ กลอย1ถ้วยพี่ปานจะเติมกลอยนะแล้วก็บางมัดเราจะใส่ ถั่วดำกับกลอยหรือจะใส่กลอยกับข้าวเหนียวก็ได้นะ เพื่อ ความที่เราอยากจะทานนะคะเพราะ1ปีทานได้หนเดียวนะกลอยสดนะคะนอกนั้นมีแต่กลอยแห้งนะคะ ใบตอง นะคะใบตองกล้วยน้ำว้า ฉีกประมาณ6นิ้วยาวประมาณ7นิ้วนะคะพอดีนะคะห่อธรรมดาห่อเล็กและตอกนะคะแช่น้ำมานะคะตอกมัดข้าวต้มนะเราแช่มาเลยนะคะไปที่ตลาดเขาจะมีตอกขายหรือ ใครอยู่ที่บ้านสามารถจักตอกเองได้ก็ดีนะคะ แล้วเรา ขั้นแรกเลยเราส่วนผสมเกลือน้ำตาล มะพร้าวคนให้ละลายนะคะแล้วเอาข้าวลงไปผัดนะคะข้าวเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วลงไปผัดให้ แห้งให้เหนียวเดี๋ยวไปดูกรรมวิธีการผัดกันนะคะค่ะอันดับแรกเราไปทำกันเลย อันดับแรกนะคะเราใส่ กะทิน้ำตาลเกลือคนให้ละลายนะคะ พอเริ่มร้อนปุดๆเราใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะอันดับแรกเราคน กะทิน้ำตาลก่อนนะคะ ลงไปแล้วเราใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ เราเอาข้าวเหนียวใส่กับส่วนผสมของเราเลยนะคะ แล้วเรากวนไปทางเดียวกันนะ กวนอย่าหยุด กวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ข้นเหนียว อย่าให้เม็ดมันสวยเลยนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆ ไฟปานกลางนะคะ ไฟไม่แรง เรากวนไปเรื่อยๆนะคะ จะหอมมากเลยนะคะ ช่วงกวนเนี่ย หอมกะทิมากๆเลย กวนจนแห้งนะคะ กวนจนข้าวเม็ดใสเป็นเงาสวยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยเทคนิคทำให้ข้าวต้มอร่อยอ่ะคือ กวนจนข้าวเนี่ยได้ที่นะคะใส่กะทิเยอะๆจะร่อนมากเลยนะคะ จะร่อนมากเลย แล้วเวลาเราห่อเนี่ย เขาจะไม่เละไงไม่เละมาก จะเหนียวแต่ไม่เละเม็ดจะร่วนเหมือนละมูลข้าวเลยนะคะ เหมือนละมูลข้าวเหนียว เวลานึ่งนึ่งให้นานหน่อยนะคะ ประมาณ 40 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงจะอร่อยมากๆเลย ถ้านึ่งแป๊บเดียวหรือนึ่ง